พร้อมยังเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอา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 ให้ถึงนะ เอาดิเอาดิ ได้ไหม
ไม่ถึง
เอา
เปล่าอ่ะขอเหรียญเป็นเหรียญห้าเหรียญสิบได้ปะ
เพียงแบบ เพียงแบบอย่างเงี้ย เอาลองลองลอง
ตรงนี้เหมือนมันจะไม่ถึงอ่ะ
เออ วางแนวตั้งอ่ะเพียงแนวตั้งอ่ะเออ เอา
ถึงไหม
ถึงดิ
ไหนอ่ะ
เอาไปนู่นเลยนะ
เอา เอา ทำไมเขาไม่ถึงอ่ะ
เอาเดี๋ยวตัวเหรียญตัวเหรียญ เออ เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวเสียบเดี๋ยวจะนั่นเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอีกเดี๋ยวมันจะโดนหัวเขา เอาจับแบบแนวตั้งอ่ะเธอนี่แนวตั้งเงี้ย เนี่ยจับอย่างเงี้ย ถึงไหมเอาแรงๆเลย ไม่ต้องเพี้ยงแบบนี้นะเพี้ยงแบบนี้เออ เพี้ยงยัง
ก็จะมาโดนหัวเขา
เอาแรงๆเลย เอาแรง เอาแรงๆ ไปเอาคืนมาไปเอาไปเอามาเพี้ยงใหม่ ทำไมตัวเองโยนไม่ถึงอ่ะ
มีแรงเหวี่ยงไหม
โทษครับ อืม
มีแรงเหวี่ยงอ่ะ
เขาสอง ทำไมเขาโยนให้ไหม เอาอย่างให้ไหมเออ
เขาไม่มีแรงเหวี่ยงอ่ะ
ยังถ่ายคลิปอยู่นั่นน่ะ เอานะ
อ่า โอ้ยหล่นโทรศัพท์ก็ใช้ <laughs> นี่ไง ยังไม่รู้ตัว
อะไรนะ
เอา ระวังโดนนะ โอ้ย ทำไมถึงอ่ะ
มันก็ปาไม่ยากนะ อธิษฐานเอาเอายัง
ให้โชคดีนะ
ชอบเลขนี้
เออแล้วก็เอาลงเอาลงไว้เหมือนเดิมกวนใหม่
ขอให้โชคดีโยม
ขอให้โชคดีเด้อมันมาเด้ออ่า อ่าอ่าอ่า
วันนี้ไม่มีธูปให้บูชานะโยมนะแต่อาตมาจะจุดแค่ดอกเดียว วันนี้จะจุดดอกเดียว หวังว่าจะไม่เป็นคู่แข่งกับเจ๊ฟองเบียร์นะ โชคดีโยม ขอบคุณครับ โรงทานหรืออะไร อ๋อ อ๋อทานฟรีวุ้นเพิ่มเบาหวานความดันนะโยมเนาะ ขอบคุณมากโยม โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีขอให้รวยขอให้รวย โชคดีนะ
อ่าถูก อ่ะ
โชคดีนะ
ไปไป อืม
ขอให้รักษาตัวให้รอดปลอดภัยนะ
ไปรอดนะลูกนะไป
มาพ่อ
อ่าอ่าต่อ
รักษาตัวให้รอดปลอดภัย
ไปลูกไป
ไปรีบไปรีบไปหนีเขาไม่รอดพ้นนะลูกนะ
อืม
อย่าคลาดนะลูกนะไปรีบไปลูก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รีบไปเลย
ไปดู
รักษาตัวให้รอดนะ
ไปดู
ไปแล้ว
ปลาดุกมันยังไม่ไปเลย
อย่าให้เขาจับได้นะลูก